ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับค่ำคืนวันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดที่ หนึ่ง นาโปลีพบกับลิเวอร์พูลบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาดิเอโกอาร์มันโด มาราโดน่าเวลาตีสองตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด Hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hotsport เท่านั้น เจ้าถิ่นนาโปลีฟอร์มยังคงมาตรฐานได้ดีนะครับและการกลับมาเล่นได้อย่างมั่นใจทุกขณะทำสถิติ ห้า นัดหลังสุดนะครับชนะ สาม เสมอ สอง ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับแถมการได้เล่นในบ้านทีไรมีผลงานดีเสมอศึกนี้ต้องมาดูนะครับว่าการรับมือทีมเยือนจากทีมจากอังกฤษจะเป็นอย่างไรนะครับสภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับทีมจะยังไม่สามารถใช้งานดิโก้เดมเม่และเฮอร์วิงโลซานเน่ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนนักเตะหลักคนอื่นสามารถลงช่วยทีมได้ทุกคน และไม่มีใครนะครับติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม คาดว่ากุนซือของทีมลูเซโนสปาเลติจะจัดทัพด้วยการส่งโจวานนี่ดิลอเรนโซ อาเมียราบานีคิมมินแจ และมาริโอลุย ยืนเป็นแกนหลักในแนวรับนะครับส่วนกองกลางจะใช้งานอองเดฟองอองกิซ่าสตานิสลาฟโลบอตกามาเตโอโปลิตาโนและจาโคโมลาสปาโดลีมาเล่นแดนกลางเพื่อเชื่อมเกมในแนวรุกนะครับส่วนกองหน้าใช้งานควิชา ควาลัสเคีย และวิกเตอร์โอซิเมนเป็นตัวทำสกอร์ให้กับทีมในเกมนี้นั่นเองนะครับทางด้านทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์โดยการบุกไปเยือนครั้งนี้นะครับยิงกระจุยกระจายแต่เจ้าถิ่นทอฟฟี่สีน้ำเงิน ได้จอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟช่วยชีวิตกระจายเหมือนกันนะครับจนถุงมือแทบขาดนั่นทำให้สถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมทำได้แค่เพียงชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และทีมนะครับก็ยังไม่ได้มีฟอร์มที่ร้อนแรงสักเท่าไหร่เลย สภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับก็ยังมีปัญหาบาดเจ็บของนักเตะล่าสุดจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเพิ่มมาอีกรายส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้นาบีเกลตาคาวินแลมซี่อเล็กออกเล็กเชมเบเลนก็ยังต้องพักยาวกันต่อไปนะครับส่วนดิโก้โชตาฟาบิโอคาวันโยและดิเอโกอาคันทาร่ายังต้องเช็คความฟิตว่าจะลงช่วยทีมได้หรือไม่นะครับคาดว่าเจเกนคล็อปกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟิมิโนและหลุยส์ดีอาร์สเป็นสามประสานในแนวรุกแดนกลางจะใช้งานฮาเวียร์แอเลียตฟาบินโยและเจมิลเนอร์ลงคุมเกมขณะที่แนวรับนะครับใช้งานเทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเวอร์จิลฟันไดและแอนดูโรเบอร์สันที่ยังเป็นตัวหลักของทีมนะครับลงใช้งานอีกเช่นเคย เจ้าบ้านนาโปลีทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องสภาพทีมสมบูรณ์ทั้งตัวหลักและตัวสำรอง อีกทั้งการได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับนาโปลีมักจะทำสถิติได้ดีเสมอ และการมาเจอทีมเยือนแบบนี้นะครับที่สภาพทีมเจ็บไปครึ่งทีมแบบนี้ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีนะครับที่ให้ทีมไล่กดทำแต้มในถิ่นตัวเองได้อยู่นะครับถ้าไม่ติดประมาทกับเกมจนมากเกินไป ก็น่าจะคว้าแต้มสำคัญนี้ได้นะครับขณะที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็ยังไม่สุดโดยนัดล่าสุดนะครับยิงกันเท้าแทบแตกก็เจาะคู่แข่งไม่ได้ทำให้เสมอกันไปศูนย์ประตูศูนย์การได้ลงเล่นเกมยุโรปเกมนี้นะครับนักเตะบางคนยังไม่มีประสบการณ์ในเวทีนี้เลยก็น่าจะเป็นห่วงและตื่นเต้นสนามกันเป็นอย่างมากนะครับอีกอย่างนะครับตัวเจ็บก็เจ็บไปค่อนทีมทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับลำบากสุดๆหากมีคนเจ็บเพิ่มอีกบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องดีของฝั่งทีมเยือนแน่เลยนะครับหากเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นและศักยภาพของนักเตะในตอนนี้แล้วนะครับหงแดงลิเวอร์พูลน่าจะปวดหัวกับการจัดทัพน่าดูนะครับฟอร์มก็ยังไม่ลงตัวจังหวะขาดขาดเกินเกินก็ยังเยอะอยู่นะครับความคมก็ยังไม่เฉียบขาดต่างกับเจ้าถิ่นที่ผลงานเข้าล่องเข้ารอยมากกว่าอีกทั้งการมาเจอกันของทั้งคู่นะครับนาโปลีมักมีดีกว่าเสมอดูแล้วเจ้าบ้านนะครับจะสอยทีมเยือนได้อยู่หากไม่ติดประมาทจนมากเกินไปและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับนาโปลีชนะลิเวอร์พูลด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ฟันธงครับผมและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ